มันเต็ม ดวงสาคูพี่น้อง
เต็ม
มาเบิงเด้อนี่สนใจติดต่อสอบถามได้ณบ้านแสนทองนี่อยู่บ้านแสนทองเด้อนี่เด้อนี่
เนี่ยเจ้าสิว่าข่อยตัว
เลี้ยง วิธีการเลี้ยงก็มีพี่น้อง
มาข่อยสิพาไปเบิ่งบักนาวใหญ่
ไหน
ข่อยสิพาไปเบิ่งอันนี้หน่วยอ่อนมันไหนแต่มันใหญ่กว่านี้ข่อยเจ้าข่อยมาเบิ่งเจ้าสิว่าบักสมโอบ่
นี่นี่เลี้ยงเพิ่นเลี้ยงเปิดเปิดเปิดเบิ่งเบิ่งอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวสิเคลียร์ให้เบอร์ อ้าวนี่
นี่นี่นี่เพิ่นเลี้ยง คันแม่นบางคนเขาก็สิว่าหนอนใหญ่ที่เนาะอ่ะเนาะ เขาเอิ้นด้วงเนาะ
ดวงสาคู
โอ้บางคนเขากินดีได้เห็นเขาเอาน้ำไอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องนี่สนใจใครอยาก
นี่ อืม
ใครอยากซื้อไปทอดไป ผัดก็แล้วแต่ แซ่บเด้นี่คนกินเขาก็มักเด้นี่
เออ
มันมีแม่พันธุ์นำเด้อพี่น้องแม่พันธุ์ขายคู่ละจักร้อยละอ่ะ
อุ้ยเขาซื้อมาคู่ละสิบบาทเองแม่พันธุ์เขาค่ะ
อ๋อ
อืม
ใครสนใจก็มาเบิ่งเอา
<laughs> กะละมังนี่มีคนจอง
มีคนจองไปแล้วหนึ่งกะละมัง
เขาจะเอากลับบ้านสงกรานต์
อืม
อืม
กับบ้านกำแพงนะ
โอ้กลับบ้านเขาอยู่เพชรบูรณ์
ไผ
หมู่เขา
อ๋อ
หมู่เขายายจอย
ติดต่อสอบถามได้
เว้ยเฮีย
แพ็คละร้อยยี่สิบบาทว่าสั่น อันนี้คือสินค้าเอาไปขายส่งออก ส่งทั่วประเทศเด้อพี่น้อง อยู่บันไดแน่อ่ะ ที่ว่า ไปเบิงบักนาวใหญ่เขาก่อนเดี๋ยวสิพาไปเบิงบักนาวใหญ่พี่น้อง
มันกำลังเป็นหน่วยเอง นู่นพูดเอาบักนาวใหญ่ให้ป้าเบิ่งแน่
เดี๋ยวสิพาไปเบิงบักนาวใหญ่
งับดาก งับดาก
ไห
งับดาก
ไห
มันหูเว้าบ่
ไหบักนาวใหญ่โอ้ผุ่น
กำลังซ้ำอืม
อู้บักนาวใหญ่นี่บ่ทันแก่ได้นี่เบิ่งสิพาไปเบิ่ง
กำลังนัวกับนัวใหญ่สั่งอ่ะ อันนั้นเอาปูนกับข้าว
หน่วยสบสมโอ
เขาว่าบักนาวหน่วยซ้ำบักสมโอพี่น้องเฮ็ดจังไดสิกินหมดนี่
หน่วยซ้ำเออบางนาวรัสเซีย ไปใกล้ๆ อันนี้หน่วยอ่อนมันนี่นี่
อันนี้อันนี้หน่วยอ่อน หน่วยดกแห้ง
ให้กัดที่นามันสิดกหลายกว่านี้ นั่น อันนี้หน่วยอ่อนมันทายบางนาวหน่วยอันใกล้ๆกันน่ะบางนาวหน่วยอันนี้แก่แล้วนี่
อันนี้บักนาวน้อยบัดนี้บักนาวน้อย
ขาไม่ยอมเลยเร็ว
อันนี้บักนาวใหญ่นี่นี่หน่วยอ่อนได้พี่น้องยังบ่ทัน
อยู่ใจวะ
อันนี้หน่วยอ่อนยังมาท่าน ยังมาท่านแก่ ขนาดหน่วยอ่อนซ้ำนี่เนาะซ้ำ
อาบน้ำก่อนเร็วอาบน้ำก่อนเร็วอาบน้ำก่อนเร็วลูกเร็ว
ซ้ำหน่วยบักเวอร์เนาะ คันว่า อันนี้อันนี้พันพันหน่วยหน่อยคันว่ามันใหญ่สุดนี่มันสิซ้ำได้มันสิกินเอาแล้วบ่นี่
สมโออันยังบักสมโอยังวะ
มันสิกินเอาแล้วบ่นี่
อ้วน เฮ้ย เฮ้ย